จังหวัดมุกดาหาร ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหารแถลงข่าว ผลการจับกุมเดือนมกราคม 2569 ตามนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจโทภานุมาศ บุญญลักษม์ ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ให้ดำเนินการปราบปรามจับกุมแรงงานต่างด้าว ผิดกฎหมายและผู้กระทำผิดกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง วันที่ 12 มกราคม 2569 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการสั่งการของพลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญ ผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 4 พันตำรวจเอกกฤษฎากร กลิ่นเกษร พันตำรวจเอกมานุวัฒน์ กอสนาน รองผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 4 และพันตำรวจเอกธนิสร ท่าแสงนั่งผู้กำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจโทจตุพล ยันนาวา รองผู้กำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร และพันตำรวจตรีหญิง กัญสุชญา จีระพุทธางกูร สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยร้อยตำรวจเอกยศนรินทร์ ดอกไม้ รองสารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร ได้แถลงข่าวผลการจับกุมเดือนมกราคม 2569 ห่วงที่ผ่านมาดังนี้ นายวันนามสมมุติอายุ 48 ปีสัญชาติลาว ข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดจำนวน 308 วัน นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายไก่นามสมมุติอายุ 33 ปีสัญชาติไทย อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร ฐานความผิดร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรป่าไร่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และการจับกุมคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองจำนวน 49 คน ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหารแถลงข่าว ผลการจับกุมเดือนมกราคม 2569 ตามนโยบายของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจโทภานุมาศ บุญญลักษม์ ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ให้ดำเนินการปราบปรามจับกุมแรงงานต่างด้าว ผิดกฎหมายและผู้กระทำผิดกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง วันที่ 12 มกราคม 2569 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการสั่งการของพลตำรวจตรีไพรัช พุกเจริญ ผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 4 พันตำรวจเอกกฤษฎากร กลิ่นเกษร พันตำรวจเอกมานุวัฒน์ กอสนาน รองผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 4 และพันตำรวจเอกธนิสร ท่าแสงนั่งผู้กำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร พันตำรวจโทจตุพล ยันนาวา รองผู้กำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร และพันตำรวจตรีหญิง กันสุชยา จีระพุทธางกูล สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยร้อยตำรวจเอกยศนรินทร์ ดอกไม้ รองสารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร ได้แถลงข่าวผลการจับกุมเดือนมกราคม 2569 ห้วงที่ผ่านมาดังนี้ นายวันนามสมมุติอายุ 48 ปีสัญชาติลาว ข้อหาอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุดจำนวน 308 วัน นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายไก่นามสมมุติอายุ 33 ปีสัญชาติไทย อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร ฐานความผิดร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรป่าไร่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และการจับกุมคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองจำนวน 49 คน ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อนุศักดิ์แสนวิเศษข่าวภาพจังหวัดมุกดาหาร ภูวนัทแสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน